สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งบรรยากาศค่ะ วันนี้เดี๋ยวยายสนผัดหมี่เหลืองให้กินค่ะ เดี๋ยวยายสนขอบรรยายเป็นภาษาฟินแป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่า FC ของที่นี่ก็มีเยอะเนาะค่ะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วย เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาของเราเนาะค่ะเนาะ Mä paistan duunari. Tähän paistaa öljyllä, sitten laita sipuli, sitten mausteita, soja, pikkusen suola ja pikkusen ihan sokeri ja ketsuppia. Mä laitan kananmuna. Sitten paistetaan. Odota vähän aikaa, sitten mä laita vettä, antaa kiehumaan. Ja sitten duuderi pitää keittää vähän aikaa, sitten laita, sekoitetaan. ก็บอกเขานิดนึงค่ะ พูดผิดพูดถูกก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะ เพราะว่า FC อยู่ที่นี่ก็บางคนบางท่านในหมู่บ้านเห็นก็บอกต้นพูดมาเหอะ พูดผิดพูดถูก อันนี้แหละค่ะหมี่เหลือง ยายสนจะเอาเป็นหมี่เหลืองอันนี้แหละค่ะ เอามาต้มก่อนสักแป๊บนึง มันไม่เหมือนหมี่ซั่วนะคะ ถ้าหมี่ซั่วเป็นของจีน อันนั้นมันจะออกเค็มๆ อันนั้นจะมีรสเค็มมาด้วยค่ะ อันนี้แหละค่ะ เวลายายสนผัดเครื่องยายสนยังไม่กล้าใส่พวกซีอิ๊วพวกอะไรลงไปเยอะ ใส่ไปนิดหน่อย เพราะว่ากลัวเส้นของเขามันจะเค็มนั่นเองค่ะ แต่เส้นอันนี้ไม่เค็ม ส่วนใหญ่บางทีผัดนะคะ เพราะว่าพวกเส้นไอ้เหลืองนะคะ เขาเรียกอะไรหมี่เตี๋ยวอะไรพวกเนี้ย มันจะเค็ม แต่อันนี้จืดมาก แล้วก็เส้นต้มง่ายมากค่ะ แป๊บเดียว เมื่อกี้ยายสนก็ใส่ลงไปแล้ว แล้วทีนี้ก็กลัวไม่พอกินค่ะ ก็เลยใส่ลงไปอีกห่อเดียว ครั้งเดียวจบเลยค่ะ ถามว่ากินหมดไหม ไม่หมดค่ะ ยายสนจะต้มครั้งเดียวเสร็จแล้วเราก็แบ่งใส่ตู้เย็นไว้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็เติมน้ำลงไปให้เดือดค่ะ อันนี้ไข่แล้วแต่เราจะใส่นะคะ เพราะว่ายายสนจะไม่ชอบเวลาพวกหมี่สุกแล้ว แล้วไปทุบไข่ใส่ทีหลังนะคะ ยายสนว่ารสชาติของไข่มันจะออกมันแล้วมันจะเลี่ยนๆ ยายสนไม่ชอบ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ เพราะว่ายายสนไม่ชอบแบบนั้น ยายสนให้เขาสุกไปแบบนี้ก่อน คั่วให้สุกแล้วก็เอาน้ำใส่ให้เดือด อันนี้ก็ตามด้วยพริกไทยดำนั่นเองค่ะ Mä laitan mustapippuri ก็ใส่พริกไทยดำมันจะหอมค่ะ เพราะว่าอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะกินพริกไทยดำกันนะคะ พริกไทยขาวมันจะเผ็ดเนาะพริกไทยเหมือนบ้านเรามันจะออกรสชาติเผ็ดแต่ก็หอม ไปคนละอย่างอันนี้ก็จะถนัดใช้พริกไทยดำนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมากินกับยายสนกับคุณตานะคะ อันนี้ห่อหนึ่งนะคะ ก็ได้เยอะอยู่ค่ะ แล้วยายสนก็จะแบ่งใส่ตู้เย็นเอาไว้นั่นเอง เวลาอยากกินก็แบ่งเอามาทำอยู่ที่นี่จะทำแบบนี้แหละค่ะ บางทียายสนทำสุกแล้วเส้นอย่างกันนี้ถ้ากินไม่หมดนะคะเนาะ ก็แบ่งใส่ช่องฟิตไว้นั่นเองพอเอาออกมาทีหลังเราก็ทำกินได้เลย อันนี้ก็ชิมดูแล้วค่ะ เส้นของเขาไม่เค็มเหมือนยายสนบอกนั่นแหละค่ะ เส้น ยี่ห้อนี้ไม่เค็มค่ะ ก็เลยเติมลงไป อันนี้ก็ ร้อนๆค่ะ ก็ผัดลงไปเลย ไข่เราก็สุกแล้วนะคะเนาะก็ปรุงรส คุณตาชอบค่ะ บางทีผัดแล้วคุณตาจะยายสนจะเก็บไว้ให้คุณตาซะส่วนใหญ่ยายสนก็จะกินครั้งเดียวแค่นั้นเอง คุณตาจะต้องได้กินสองครั้งสามครั้งอะไรของแกอย่างกันนี้แหละค่ะ หมดหรือยังหมดหรือยังคุณตาชอบค่ะ อันนี้ก็เขาเรียกผัดหมี่ซั่วเนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับหมี่เตี๋ยวหมี่อะไรอย่างกันนั้น ที่เขาเรียกอยู่ที่บ้านเรายายสนก็จะอาจจะจำชื่อไม่ได้ชัดเจนเนาะค่ะเนาะเลือกแต่หมี่เหลืองหมี่เหลือง อันนี้ก็นุ่มค่ะ เส้นเขานุ่มมาก โอเคนะคะยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้า วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Kiitoksia kaikille. Heippa!